สวยมากสาวคนดังสวมชุดแต่งงานอีกครั้งหลังประกาศโสดไม่กี่เดือนก่อน ต้องบอกเลยว่านับวันสาวคนนี้หุ่นยิ่งแซ่บขึ้นเรื่อยๆสำหรับแจม ชรัฐฐาหรือแจมเนโกจัมเพราะหลังจากที่เธอนั้นผันตัวเองมาเป็นสาวโสด บอกเลยว่าเธอนั้นก็ดูสวยขึ้นมาก หากใครที่ติดตามสาวแจมใน อินสตาแกรม แอทแจม อันเดอร์สกอร์ โพนี่บ้า ก็มักจะเห็นว่าเธอโพสต์ภาพตัวเองนุ่งชุดว่ายน้ำให้เห็นอยู่เป็นประจำ ซึ่งแต่ละโพสต์นั้นเรียกยอดการกดไลค์หลักหมื่นเลยค่ะ ล่าสุด ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวแจมที่ได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดแต่งงานสีขาว และถึงแม้ว่าภาพนี้จะไม่ใช่ภาพเซ็กซี่ แต่บอกเลยว่าแฟนๆต่างให้ความสนใจและเข้ามากดไลค์มากมายเลยค่ะ พร้อมทั้งชื่นชมในความสวยของเธอด้วย